เฮ้ แง สวัสดีครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ เอาล่ะสำหรับคลิปวิดีโอวันนี้นะครับ จะเป็น Balance Patch ในส่วนของ Patch Assault Break นะ อัปเดตวันที่ลงคลิปเลยนะครับ เอาล่ะสำหรับอัปเดตนี้ผมบอกเลยว่ามีหลายอย่างมาก แต่ว่าหลักๆ เราจะเน้นไปที่ Balance Patch นะ จะเป็นยังไงไปดูกันครับ
The Hunt Shop บริการเติมเกมมือถือ เติมได้ทุกเกม พร้อมโปรโมชั่นส่วนลดพิเศษ skin ใหม่ แพ็คใหม่ เกมใหม่ One Stop Service มีแอดมินคอยให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Line at The Hunt Shop อย่าลืมมาใช้บริการนะครับ
สำหรับอัปเดตแรกครับ เดี๋ยวอัปเดตข่าวสารกันก่อนแล้วกัน ซุยคูนนะครับ เดี๋ยวจะเปิดมาให้เล่นเร็วๆนี้นะครับ แต่คิดว่า น่าจะแจกฟรีนี่แหละ เพราะมันช่วง Pokémon Day พอดีใช่ไหมแต่ถ้าใครอยากได้ไวก็ต้องใช้เพชรเยอะกันหน่อย อีกส่วนหนึ่งนะครับก็เป็นส่วนของโหมด ห้าร้อย แต้ม โหมด ห้าร้อย แต้มเดี๋ยวจะเปิดให้เล่นนะครับ ซึ่งอันนี้ผมแอบไปเล่นมา บอกกันตามตรงว่าค่อนข้างสนุกกว่าที่คิดนะครับ ยังไงใครที่เห็นคลิปนี้เนี่ยลองแวะกลับมาเล่นดู มันเป็นบรรยากาศใหม่ ความรู้สึกแบบรสชาติใหม่ๆของเกม Pokémon Unite เหมือนกันนะ ใครเห็นแล้วลองแวะกลับมาเล่นดูก็น่าสนใจนะครับ อันดับต่อไปนะครับ rank ซีซั่นหน้านะ ที่กำลังจะถึงนี้ก็คือมันจะหมดช่วง rank ใช่ไหม แล้ว rank ซีซั่นต่อไปเนี่ย มันจะกลับมาใช้ด่านในส่วนของด่าน Remote Stadium นะครับ แต่ผมไม่รู้นะอันนี้ต้องบอกก่อนว่าไม่รู้ว่า rank เนี่ยเขาจะบังคับเลยไหมว่าเป็น Remote Stadium หรือเลือกได้ระหว่าง Remote Stadium กับด่านซากโบราณสถานฟ้าคราม ที อาร์ ใช่ไหม แต่ดูจากโหมดจัดอันดับตรงนี้นะครับ มันไม่มีด่านให้เลือก เป็นไปได้สูงมากครับว่าซีซั่นหน้าจะเป็นซีซั่นแห่ง Remote Stadium นะครับ ซึ่ง ใครที่ไม่ทันผมว่ามาลองเล่นดูก็มันดี แต่คนที่อยู่มานานอย่างผมบอกได้เลยว่า สองนาทียังไงก็ต้องตี Thunder ครับอ่า อันนี้ถือว่าเป็นการเตือนด้วยความหวังดีจากผู้มีประสบการณ์ มาเริ่มในส่วนของเนื้อหาหลักของเรากันนะครับ ตัวแรกเลย Balance Patch Fire Arrow ครับ Fire Arrow ได้รับการ buff มาถึง สอง ส่วนเลย แต่ว่า สอง ส่วนเนี่ยถือว่าเป็น สอง ส่วนที่ใหญ่มาก อันดับแรกในส่วนของ Status ครับ Status ได้รับ buff มาถึง สี่ ค่าเลย ค่า เอช พี เพิ่มขึ้นนะครับในช่วงท้าย หนึ่งร้อย หน่วยจาก หกพันสามร้อย เป็น หกพันสี่ร้อย เออไม่ค่อยต่างใช่ไหมค่า Defense นะครับช่วงท้าย สองร้อยเก้าสิบ หน่วยก็เป็น สามร้อยยี่สิบ หน่วยเลย มีการพัฒนา Defense ต่อเลเวลมากขึ้น ค่า Special Defense ก็เหมือนกันครับอ่ะตอนท้าย สองร้อย หน่วยนะครับก็ปรับเป็น สองร้อยสิบห้า หน่วย แต่จุดเด่นมันอยู่ตรงนี้ครับ ในส่วนของ Status ใหม่ครับ เจาะเกราะกายภาพครับ ตอนนี้นะครับไฟแอโร่เป็นหนึ่งใน Pokémon นะครับ จริงๆมีทั้งหมด สาม ตัวที่เจาะเกราะกายภาพและ หนึ่ง ตัวที่เจาะเกราะเวทตอนนี้นะอัปเดตนะ ก็คือมีไฟแอโร่นี่แหละ เป็นหนึ่งในตัวที่ได้ status ใหม่เจาะเกราะกายภาพครับศูนย์ถึงหกสิบ หน่วย และอีกส่วนหนึ่งนะครับ นั่นก็คือส่วนของท่านั่นเอง ท่าที่ได้รับการ buff มาก็คือ Flame Charge ครับ Flame Charge เมื่อใช้งานแล้วจะวิ่งไวขึ้นนะครับ ก็ได้รับ buff มาวิ่งไวขึ้นจาก หนึ่งจุดห้า วิเป็น สองจุดห้า วินาทีครับ มาต่อในส่วน balance patch ตัวที่ สอง ครับสำหรับตัวที่ สอง เกงก้าครับ เกงก้าได้รับการ buff มาในส่วนของ status เป็นหลักเลยนะครับอันดับแรกก็คือค่า status ใหม่เจาะเกราะเวทนะครับศูนย์ถึงหกสิบ หน่วยที่เลเวล สิบห้า นะจากเลเวลหนึ่งถึงเลเวล สิบห้า นะครับ อันนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งส่วนที่น่าสนใจมาก ต่อไปในส่วนของค่า status attack นะครับ status attack ลดลงแล้วลดลงเยอะด้วยครับ เหลือประมาณ หนึ่ง ใน สาม เท่านั้นเอง ทุกคนอาจจะแบบ เฮ้ย ถ้าลด attack ลดลงแบบนี้ต้นเกมจะเก็บเลเวลยากหรือเปล่า เพราะมันไปตีเป็นกายภาพใช่ไหมแล้วชาร์จโจมตีเป็นเวท ผมบอกก่อนเลยครับว่า patch ใหม่นะครับ การโจมตีปกติทั้งหมดของอ่าในส่วนของเกงก้าจะเป็นเวททั้งหมดเลยครับ และการลดค่า Attack เป็น buff ครับ เพราะว่า Foul Play ของตัวแบล็กกี้จะทำการทำ damage ตามค่า Attack ถ้า Attack ของเกงก้าลดลง มันก็โดน Foul Play เบาลงนั่นเองครับ ถือว่าเจ๋งนะ อันนี้ถือว่าเป็นการลด status ที่เจ๋งมาก อีกส่วนหนึ่งครับ ค่า Defense ครับ เพิ่มขึ้นนะครับ ในช่วงสุดท้ายเนี่ย สูงถึง สองร้อยเก้าสิบ หน่วยก็ปรับเป็น สามร้อยยี่สิบ หน่วยนั่นเองครับ ตัวละครตัวต่อไปครับแอปโซนั่นเองครับแอปโซเหมือนไฟแอโร่ครับมีเจาะเกราะกายภาพนะครับที่เลเวลสิบห้า เจาะเกราะหกสิบ หน่วยนั่นเอง ค่า เอช พี เพิ่มขึ้นนะครับจาก หกพัน เป็น หกพันสองร้อย ที่เลเวลสิบห้า ครับ Defense เพิ่มจาก สองร้อยห้าสิบเก้า เป็น สามร้อย ค่า Special Defense เพิ่มขึ้นจาก หนึ่งร้อยแปดสิบ เป็น สองร้อย หน่วยครับ และอีกส่วนหนึ่งนะครับที่ได้รับการ buff มาคือท่า Night Slash ครับ Night Slash นะครับเมื่อใช้งานนะครับจะมีการเพิ่มอัตรา Critical ให้กับตัวของท่า Night Slash ในการพุ่งครั้งที่ สอง นะ โดยนะครับมันจะเพิ่มขึ้นตาม max เลือดที่หายไปครับ โดยปกตินะครับจะทำอ่าศัตรูเนี่ยถ้าลดเลือดครึ่งหนึ่งนะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับก็จะทำการเพิ่ม crit rate ถึง สามสิบสามจุดห้าเปอร์เซ็นต์เลย ทีนี้มันปรับสเกลใหม่ครับคุยง่ายก็คือ เลือดอาจจะไม่ต้องลดถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็ได้สักประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็สามารถเพิ่มอัตรา crit rate ได้เต็มที่แล้วนะครับ แล้วก็เลือดที่หายไปก็จะเพิ่มอัตรา crit ง่ายๆนะครับ crit rate จะเพิ่ม ศูนย์จุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับต่อเลือดที่หายไป หนึ่งเปอร์เซ็นต์นะ ก็เปลี่ยนเป็น crit rate จะเพิ่ม ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ต่อเลือดที่หายไป หนึ่งเปอร์เซ็นต์นั่นเองครับ ประมาณนี้ประมาณนี้นะมัสเคเนียครับผมนะแน่นอนสำหรับตัวละครมัสเคเนียครับแน่นอนว่าสี่ตัวนี้มันได้ขึ้นปกในส่วนของอัปเดต patch ใช่ไหมก็ตามนั้นเลยครับ เป็น สี่ Pokémon ที่ได้รับ status ใหม่นั่นคือเจาะเกราะนั่นเองครับมัสเคเนียเจาะเกราะกายภาพ หกสิบ หน่วยนะครับที่เลเวลสิบห้า เนาะ เอช พี นะครับเพิ่มจาก หกพันสามร้อย เป็น หกพันสี่ร้อยเก้าสิบ เลย ค่า Defense เพิ่มจาก สองร้อยเก้าสิบ เป็น สามร้อยสี่สิบ และ Special Defense จาก สองร้อย เป็น สองร้อยสามสิบ หน่วยครับ และอีกส่วนหนึ่งครับ Flower Trick นะครับท่านี้จะทำ damage ตามเปอร์เซ็นต์เลือดศัตรูที่หายไปนะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์พูดง่ายๆคือยิ่งเลือดน้อยยิ่งแรงนั่นเองครับ ทีนี้มันทำการปรับมานะครับทำให้ท่า Flower Pick เนี่ยทำ damage มากขึ้นจาก สิบห้าเปอร์เซ็นต์เป็น สิบแปดเปอร์เซ็นต์นั่นเองครับ ตัวต่อไปครับคาบิกอนครับสำหรับคาบิกอนได้รับ buff มานะครับค่า เอช พี เพิ่มขึ้นนะที่เลเวลสิบห้าเนี่ยเพิ่มจาก เก้าพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า หน่วยเป็น หนึ่งหมื่นสี่ร้อย หน่วยเลยครับอันนี้ถือว่าเป็นตัวเลขเก่าแอบสวยนะแต่ตัวเลขใหม่ก็โอเคหลักหมื่นเลยและอีกส่วนหนึ่งนะครับถ้าบล็อกครับเมื่อใช้งานจะได้เกาะขาวนี่ทุกคนเห็นเลือดขาวนี่ไหมเกาะขาวเนี่ยนะครับได้เพิ่มขึ้น สิบหกเปอร์เซ็นต์ จาก patch ที่แล้วนะไอ patch ที่แล้วเนี่ยก็คือ patch ที่ทุกคนดูอยู่นี่แหละครับอันนี้ว่าเยอะแล้วนะครับ patch หน้าวันที่ลงคลิปเนี่ยเพิ่มอีก สิบหกเปอร์เซ็นต์ และถ้าบล็อกนะครับ cooldown ลดลงนะครับจาก เก้า วินาทีเหลือ แปด วินาทีนะครับจะนับหลังจากที่ยกเลิกการใช้ท่านั่นเองครับก็งานนี้ท่าบล็อกนะขายดีแน่นอนครับปกติก็ก็มีใช้อยู่แล้วด้วยนะอีกส่วนหนึ่งครับอยู่ใน move ครับ power nap นะครับเมื่อใช้งานจะฟื้นฟูเลือดมหาศาลเลยเรียกว่าต่อให้ใกล้น็อกแค่ไหนเนี่ยกลับมาเลือดเต็มได้เลยไอ้ส่วนนี้มันเหมือนว่าทีมงานเขาคงคิดว่ามันไม่พอครับเขาเลยเพิ่มอีกทำให้การฟื้นฟูเพิ่มอีก สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยครับ ตัวละครตัวต่อไปนะครับและเป็นตัวสุดท้ายที่ได้รับ buff มานะครับนั่นก็คือเอฟี่นั่นเองครับเอฟี่นะครับได้รับ buff มาท่าเดียว Future Sight ครับแรงขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับและ cooldown ลดลงวิหนึ่งนะอันนี้ทุกคนจะเห็นว่ามัน cooldown แปดวิแต่จริงๆแล้ว patch เนี่ยมันลดจากแปดเหลือเจ็ดวินาทีนั่นเองครับมาครับสำหรับตัวละครตัวแรกที่โดน nerf นะครับนั่นก็คือในส่วนของ Happiness นั่นเองครับสำหรับ Happiness นะครับก็โดน nerf ในส่วนของท่า Helping Hand Helping Hand นะครับ cooldown เพิ่มขึ้นหนึ่งวิจากแปดวิเป็นเก้าวินะครับก็หนึ่งส่วนเนาะอีกส่วนหนึ่งนะครับนั่นก็คือในส่วนของ Unite Move ครับ Unite Move นะครับ patch หน้า damage จะเบาลงนะครับอันนี้ไม่มีเป้าให้ใช้น่าเสียดายมาก damage เบาลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็จะทำการใช้ Energy หรือก็คือชาร์จในส่วนของ Unite Move ยากขึ้น สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยครับก็ก็ก็โอเคนะผมว่าก็ก็ดีขึ้นแหละเออก็ดีขึ้นอ่ะยังไงก็เดี๋ยวรอดูอีกทีแต่ยังไงผมมั่นใจว่า Happy Night ก็ยังเป็น top supporter อยู่ดี ตัวละครตัวต่อไปนะครับที่โดน nerf ครับไม่อยากจะเชื่อครับเดคานุจังโดน nerf ครับและโดน nerf ท่าไหนไม่โดน nerf โดน nerf ท่า Thief ครับสำหรับท่า Thief ครับโดน nerf damage เบาลง สิบสามถึงสามสิบสามเปอร์เซ็นต์ เลยนะที่เลเวลห้าอาจจะลดไม่เยอะครับแต่เลเวลหลังๆเนี่ยมันเบาเบาไปเยอะเลยเหลือหนึ่งลดไปหนึ่งในสามอ่ะว่าง่ายคือเบาลงเยอะแน่นอนครับเอาง่ายๆเผื่อใครไม่เห็นภาพนะผมเปรียบเทียบให้ดูอย่างนี้นะครับ สมมติท่า Thief ตอนนี้นะครับฟาด สองพัน patch หน้าฟาดเหลือ หนึ่งพันสี่ร้อย อย่างนั้นเลยอย่างนั้นเลยครับหายไปอย่างนั้นเลยนะและอีกส่วนหนึ่งครับถ้า Thief โดน nerf นะครับเมื่อใช้งานจะวิ่งเร็วขึ้นครับแต่ถ้าศัตรูติดสถานะผิดปกติอยู่นะครับติดมือติดอะไรก็ว่าไปใช่ไหมตัวเราเนี่ยจะวิ่งเร็วขึ้น หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยเมื่อวิ่งหาศัตรูที่ติดสถานะผิดปกตินั่นเองครับ เห็นไหมเมื่อกี้มันจะมีช่วงเร็วแบบเร็วปี๊ดแป๊บหนึ่งนะตอนที่มันลอยนั่นเองครับแต่ในส่วนนี้โดน nerf ครับจาก หกสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับอ่ะในส่วนนี้คือตัวที่อ่าส่วนที่เดคานุจังโดน nerf นะครับ มาครับในส่วนของตัวต่อไปที่โดน nerf ครับนั่นก็คือวูลาโอ๊ตนะครับสายจู่โจมครั้งเดียวนะ Wicked Blow ครับท่ายอดฮิตที่ถูกใช้ในการแข่งขันทุกเกมเลยนะครับในส่วนของตัววูลาโอ๊ตเนี่ยบอกเลยว่าโดน nerf damage ลง แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับเบาลง แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวต่อไปครับในส่วนของอามาโจครับอามาโจโดน nerf damage ท่า damage หากินท่าหลักครับ Triple Accel ครับ damage เบาลง สิบสองเปอร์เซ็นต์ เลยครับ อันนี้ผมบอกเลยว่าเรื่องใหญ่มากนะ เรื่องใหญ่มากสำหรับอามาโจครับ ตัวต่อไปที่โดน nerf นะครับมิไรดอนนั่นเองครับสำหรับมิไรดอนนะครับท่าเดียวที่โดน nerf ก็คือ Electro Drift หรือ Inazuma Drive นั่นเองครับ damage เบาลง ห้าเปอร์เซ็นต์ แค่นี้แหละครับ ไปต่อ และตัวสุดท้ายครับ มีจะเรียกว่า nerf หรือ buff อันนี้ผมไม่มั่นใจแล้วกัน แต่โดยส่วนตัวผมมองว่าถ้าคนชอบ อยู่ใน move แบบนี้นะครับ โลกคู่ขนานแบบนี้ อันนี้ถ้าใครชอบแบบนี้นะครับ patch หน้ามันจะไม่ใช่แบบนี้แล้วครับ ก็จะเรียกว่าโดน nerf เนาะแต่ถ้าใครรู้สึกว่าชอบแบบเก่านะ แบบเก่าเนี่ย ลองลอง test วันพรุ่งนี้ก็ได้ หรือจะไปดูคลิปดักไรที่ผมสอนเล่นก็ได้ครับ อยู่ใน move แบบเก่าเนี่ยมันจะใช้พื้นที่ใน map นี่แหละครับ ในการที่จะ ต่อสู้กันนะ จะไม่ดึงมาที่โลกคู่ขนานแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ ตอบยากว่าจะเรียกว่า nerf หรือ buff นะครับ แต่ก็มีการปรับเปลี่ยนนะ ไม่มีแล้วนะครับสำหรับโลกคู่ขนานอยู่ใน Move Verse Nightmare Darkrai นั่นเองครับ และนี่คือทั้งหมดในส่วนของ buff nerf ในอัปเดตนี้นั่นเองครับ เอาล่ะ วันพรุ่งนี้นะครับ วันพรุ่งนี้จะมีอีเวนต์ในส่วนของในโหมด ห้าร้อย แต้มเอยอะไรเอยหรือ rank mode อ่า Remote Stadium เนี่ย ยังไงเดี๋ยวเจอกันนะครับสำหรับเย็นนี้นะ live stream จากช่อง FallDy สุดหล่อคนดีคนเดิมคนนี้ครับผมเจอกันครับ Remote Stadium และโหมด ห้าร้อย แต้มครับ